สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปที่ร้านต้นไม้กันนะคะเดี๋ยวเราไปตามหาต้นแคแดงกันค่ะ เดี๋ยวลงไปดูต้นไม้กันนะคะ ตั้งใจว่าจะซื้อแคแดง <laughs> ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปดูนะคะ ร้านเขาค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ มีแคแดงขายปะคะ อ๋อ เมื่อไหร่มา ช่วงนี้เนี่ยเอ่อเรียกง่ายๆว่าไม้ประดับที่เป็นไม้ด่าง มีราคานะคะ เนาะคนกำลังฮิตกันนะคะ ก็ เขาก็สวยนะคะแล้วก็ราคาก็สวยด้วยค่ะราคาค่อนข้างสูงเลย <laughs> ที่นี่ขายเยอะมากเลยมีเยอะเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชมเจ้าต้นแคคตัสของเขานะคะ เยอะมากมากๆเลย แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เจ้าแคคตัสเนี่ย เอ่อ ถ้าว่าไปแล้วมันเป็นไม้ที่มีหนามเนาะ เอ่อ เป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร ต- ตระกูลตะบองเพชรนะคะ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ย ต้นนี้ดอกสวยค่ะ สวยมากเลย ถ้าเรามองด้วยตาเราก็จะเห็นว่าหนามเขาคมเนาะ แหลมคม แต่ว่าดอกเขาสวยค่ะ เนาะ ดอกเขาสวยงามอะ่ะ ต้นนี้แปลกๆไหมคะ <laughs> คล้ายๆนิ้วมือเลย จริงๆแล้วเจ้าแคคตัสเขาก็เลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าว่าไปแล้วเนาะ เขาไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลใส่ใจทุกวัน เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำทุกวัน เวลาออกดอกมาก็สวยด้วยค่ะ ดอกก็สวยนะคะ ชอบจังเลยค่ะ ดอกสวยมากๆเลย เรามีพื้นที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงเขาได้เนาะ ถ้าว่าไปแล้วเนาะ ชอบค่ะ ชอบมากเลย ตั้งใจไปซื้อแคแดงแต่ว่าได้ได้ต้นไม้เหล่านี้มาค่ะ <laughs> ได้ต้นไม้เหล่านี้มาแทน อันนี้เป็นอ่าอ่าอันนี้เป็นอะไรนะผักแพรวผักแพรว อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้อ่าใบแมงลักใบโหระพา อันนี้เป็นเป็นผักปังผักปังใบใหญ่ค่ะอ่าผักปังใบใหญ่ แล้วก็ได้มะเขือมาสองต้น <laughs> ไม่แพงค่ะเออต้นละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรแบบเนี้ยเยอะเลย ก็เอามาปลูกเอาไว้ <laughs> เนาะ นิดๆหน่อยๆเราได้ทานค่ะ อันนี้เป็นน้อยหน่าที่เก็บเอ่อเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ก็ตอนนี้สุกแล้วค่ะ ลูกเล็ก <laughs> ทานลูกเล็กก่อน หวานมากเลย อร่อย ทานด้วยกัน ต้นน้อยหนาอยู่ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวดูนะคะ รสชาติ อันนี้เป็นลูกใหญ่ หวานมากเลยค่ะ เนื้อเยอะแล้วก็หวานมาก อันนี้เป็นลูกที่สอง พอดีเขาสุกหมดแล้วค่ะ ถ้าเราเก็บเอาไว้ก็คงไม่ได้ทานแล้วแหละ อันนี้แหละเนาะทานกับมือ ไม่ต้องใช้มีด อร่อย อร่อยไปอีกแบบค่ะ นะเขาให้มือเรามาเราก็ต้องใช้มือให้เราเป็นประโยชน์ <laughs> ขี้เกียจแกะเม็ด เราโยนทิ้ง โยนใต้ต้นแบบนี้ค่ะ <laughs> ใต้โยนใต้ต้นแบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยว ให้เขาเป็นปุ๋ยของเขาเองเนาะ <laughs> เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ <laughs> ใบมันเยอะค่ะ อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าถ้าเราจ้องดีๆอะไรเงี้ยเยอะมาก <laughs> นะเราปลูกอะไรมันก็ได้ทานแบบนั้นนะคะ ก็ไม่ได้คิดเนาะว่าว่ามันจะดกอะไรขนาดนี้ <laughs> ไปเจอมะนาวมาอีกแล้ว <laughs> คือคือถุงใหญ่มากสิบบาท <laughs> เราก็เลยเออเนาะช่วงที่มะนาวถูกนี่คือมันถูกจริงๆนะคะ ถูกมากๆเลย ก็เราก็เนาะเอามาบีบมาบีบแล้วเอาน้ำมันเก็บเอาไว้ เดี๋ยวช่วงหนึ่งเวลามันแพงโอ้โหลูกหลายสตางค์เลย <laughs> ลูกก็หลายบาทเลยอะค่ะ อันนี้เยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหแบบเยอะมากนี่สิบบาทนะคะ อืม
อันนี้ค่ะเป็นมะนาวที่ซื้อมาวันนี้ค่ะสิบบาทค่ะ เยอะมากเลย เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อคิดว่าน้ำดีนะคะ คิดว่าน้ำเขาดีเพราะว่าเปลือกเขาบางค่ะ เปลือกบางแล้วก็เนี่ยบีบแล้วรู้สึกน้ำดี เดี๋ยวจะคั้นน้ำเขาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เวลาเราใช้ก็สะดวกด้วยเนาะ <laughs> ก็อันนี้ค่ะที่ได้มาพร้อมกับต้นไม้ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ใน jendinine on my way นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ